เดี๋ยวดูสิคะว่าแคทจะไป ลองขับรถอะไรของเขาได้มั่งนะคะ
ไอ้นี่แค่นั้น
หนูขวางอาป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขา ขับกันอยู่
อายาไปถ่ายให้
นี่นะคะ นี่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  ของแคท ของแคท รถขุดก่อนค่ะเปรี้ยววะเปรี้ยวไว้อะ เยอะ แบ่งเป็นทีมๆนะคะ อ่ะ นะคะ นี่ เดี๋ยวดู ดูพื้นที่เขา นู่นสนามทดลองขับ เกี่ยวกตานะ เรามาอยู่ที่ คูโบต้านะคะ สนามทดลองขับนะคะ ที่แรกเลย ครั้งครั้งแรกที่เขา เปิดให้คนมาทดลองขับนะคะ เราเป็น แก๊งแรกกันเลยมั้ง เห็นเขาบอกนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไป ทดลองขับรถเกี่ยวรถแบ็ค โฮขุดเหรอ รถขุด นี่นะคะ ไปขับไปครบทุกรถเลย ไหนๆเขาก็ให้ลองขับแล้ว เดี๋ยวขับรถขุดด้วย นี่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 มีรถ เกี่ยวด้วย นี่รถแทรกเตอร์ตู้เอนะคะ ขึ้นไปขับ
ทดลองขับ
แล้ว
คูโบต้าของเรานะครับ
มันเย็นเหมือนร้อนหลังเลยไอ้นั่นอ่ะฉีดหลังอ่ะ
หนึ่งนะครับ
ดูนะคะ
เอาแค่เราไปใส่รหัสยังไง
นะครับ อ่า ขึ้นเนิน จะขึ้นจะขึ้นด่านไหมครับ จะขึ้นไหมขึ้นขึ้นตรงใช่
ขึ้นไปเลยเหรอคะ ขึ้นได้ด้วยเหรอ
อ่า มันมีวิ่งตรงไปครับ วิ่งตรงไปแล้วก็ขึ้นขึ้นอันเตี้ยฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งอ่าอ่าใช่อันเล็กเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเดินตามไป
อ๋อ ให้ให้ไปขึ้นอันท้ายหน่อยเหรอคะ
เดี๋ยวพี่เดินตามไปเรื่อยๆแล้วก็
เอาพี่ไม่ขึ้นไปด้วยกันเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นมาให้ขึ้นไปด้วยป่ะอ่าโอเค
ขึ้นจริง ขึ้นมา เพราะเผื่อมันระบบไม่เหมือนกัน
อ่า เคยขับรุ่นอะไรมา
มันมันสนุกมากเลยอ่ะ จะไปเหยียบป้องว่องว่องว่องตรงนู้น
ได้ได้
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วคราวนี้ไม่ไปลู่รถเกี่ยวไหม ได้
แค่ลง
เข้าอันเดียวก็ได้
อันนี้
เดี๋ยวรถมา หนูจะขุดได้ไหม
เป็นสถานีเดินตัวเปล่านะครับทดสอบอุปกรณ์ของรถขุดนะครับ
เหลือ เหลือรถขุดกับรถเกี่ยวไม่เคย
ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแท็ก
ไม่เคยเห็นเลย
roller
เคย
ไม่เคยเห็นภายในเคยไหม
ชุดแขนขุดนะครับ control ต่างๆหมุนรอบตัวรถ
เดียว
แพทเคยไหม
เคยเขาส่งไปรีวิวครั้งหนึ่งครับ
เนี่ย
ถ้ามี
test
นะคะเรามา จะต่อด้วยรถขุดนะคะเดี๋ยว จะขึ้นไปทดลองขับรถขุดเขาอยู่นะคะ เออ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 อันนี้พี่หนึ่งนะคะ เอ๊ะ แล้วพี่พี่โอวา ขับรถไถ ขับรถแทรกเตอร์ พี่โอวา มานะ
มีอีกเยอะใช่ไหม
เสียงก็จะมีอีกเยอะครับ
อันนี้อันนี้รู้เลยว่าเป็นใครอ่ะเสียงนี่มาก่อนเลย เอานี่นี่รถขุดรถขุดรถ
ก็จุดเริ่มต้นนะครับพยายามอย่าให้มือมีดหรือว่าอุปกรณ์ชุดแข่งขุดโดนสิ่งกีดขวางที่เราตั้งไว้
น้ำดื่มก็คูโบต้า
นี่ครับถือว่าภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ
น้ำดื่ม
ไม่ต้องรีบค่อยๆขยับนะครับ
นะ
เป็นห่วงเสียงเหลือเกิน เสียงมีอีกเยอะเก็บไว้ฝั่งนี้บ้างนะ
ทำไม ไป
อ่าเดี๋ยวผมให้รีวิวรอบคันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดเด่นคันแล้ว
เป็นแซม
ลองดูลองดูอ่ะ รีวิว
เป็นแซมใส่เอฟเฟกต์ให้
นี่เดี๋ยวผมจะบอกจุดเด่น
ให้ ให้พี่โอ
เดี๋ยวเราไปลงลองกินข้าว
งั้นนะคะ
หรือว่าจะยุ่งกับ นี้คือตามนี้ครับ
เดี๋ยวดูเขาก่อนนะคะ
อ่า ครับ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องอ่า เครื่องยนต์เลย เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์คูโบต้าสามสูบระบบ Direct Injection
ตูบ
อ่า
ฝนตกแล้ว
ความร้อนด้วยน้ำแล้วก็คอยล์เลอร์
โอ้เปิดได้ทุกละเลยอ่ะ ฝนตกแล้วเราจะได้ขับไหมนี่
หม้อน้ำคอยล์เลอร์แอร์แล้วก็น้ำมันดีเซล
เปิดเปิดได้
อย่างอย่าง ครับนี่จะเป็นการร้อนไฟไฮดรอลิก ไม่งงไม่รู้สิ งงบางทีอ่ามันเป็นที่มาร์ค อ๋อ ครับ
ได้ได้ นี่นะคะ ขับรถขุดมาแล้วครับโอ้โหขุดได้เสียวมากเลยอะ
หน้าแดงหน้าดำ
เดี๋ยวทำของเขาหัก <laughs> นู่นค่ะเขากำลังขับขับขับ อันนี้มารถเกี่ยวนะคะอยากจะลองขับ รถเกี่ยว คูโบต้านะคะอยากจะลองขับของเขาบ้าง นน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 ตรงนู้นเขาขับ รถขุดกับแทรกเตอร์นะคะ <laughs>
พี่เคยขับไหม จริงไหมเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวได้เคย
ไม่กระตุก
อย่างรถอย่างรถไถแบบมันก็ง่ายอยู่แล้วนะรถสองคันนี้มันไม่เคยอ่ะ ต้องเลยอะ บ้านเขามีรถเกี่ยว ระบบรถเกี่ยวเขาจะรู้หมดเลย รถไถนี่มันชิวๆสำหรับน้องนุ่นแล้วล่ะ โอ้ยเขาต้องเข้าไปใน ห้องยางด้วยนะ น้องนุ่นน้องนุ่น เดี๋ยวหนูไม่ใส่ให้หนูได้